กุ้งสมเด็จ หรือกุ้งก้ามกราม อาศัยในแหล่งน้ำจืดที่มีกระแสน้ำไหลเชื่อมต่อกับทะเล ในอดีตพบได้ง่ายและมีจำนวนมากในแม่น้ำและลำคลอง โดยเฉพาะในแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นแม่น้ำสายสำคัญที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยมาอย่างยาวนาน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ สรรหาที่ดินใกล้เคียงกับพระราชวังบางปะอิน โดยจัดหาที่ดินได้ที่อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นที่ดินทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ และให้จัดตั้งศูนย์ศิลปาชีพบางไทร ขึ้นริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ในช่วงนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปประทับบ่อยครั้ง ทรงสังเกตเห็นว่ากุ้งก้ามกรามในประเทศไทยน้อยลง จึงมีรับสั่งถามว่า กุ้งเดี๋ยวนี้หายไปไหนหมด ไม่ค่อยมีขาย ต้องนำเข้ากุ้งจากพม่ามา กรมประมงจึงได้กราบทูลถวายรายงานว่า ปัญหาเกิดจากคุณภาพน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยา ออกซิเจนมีไม่เพียงพอที่กุ้งจะอพยพย้ายถิ่นออกไปปากอ่าวได้เนื่องจากกุ้งก้ามกรามไม่ใช่กุ้งน้ำจืดแท้ ต้องว่ายน้ำไปออกไข่ในน้ำกร่อย บริเวณปากแม่น้ำจนอายุ สิบสี่ถึงสามสิบห้า วัน ถึงจะว่ายน้ำกลับมาในพื้นที่น้ำจืดเพื่อเจริญเติบโต แต่ระหว่างการเดินทางพื้นที่แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณกรุงเทพมหานคร คุณภาพน้ำไม่ดี ออกซิเจนในน้ำน้อย ทำให้กุ้งไปไข่ในน้ำกร่อย หรือเดินทางกลับมาน้ำจืดไม่ได้ พระองค์จึงมีรับสั่งถามว่าเราจะแก้ปัญหาได้อย่างไร เมื่อทรงทราบปัญหาการแพร่พันธุ์วางไข่ของกุ้งก้ามกราม จึงได้มีพระราชสวนีให้มีการศึกษาวิจัยการเพาะลูกกุ้งในสถานีทดลอง โดยสร้างระบบนิเวศเทียมขึ้นมาเป็นผลสำเร็จ ทำให้แม่กุ้งวางไข่ในน้ำที่มีสภาพเหมาะสม ณ สถานีทดลอง เมื่อไข่กุ้งฟักเป็นตัวอ่อนในน้ำกร่อย จะอนุบาลจนลูกกุ้งพร้อมจะเติบโตในน้ำจืด และสามารถนำมาปล่อยทดแทนได้ ขณะนั้นกรมประมงโดยสถาบันเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งแห่งชาติ จังหวัดสงขลา ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นศูนย์วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมสัตว์น้ำชายฝั่ง สามารถเพาะพันธุ์กุ้งได้แล้ว โดยเอาน้ำเค็มมาเพาะพันธุ์กุ้งในสถานี แล้วก็สามารถนำมาปล่อยทดแทนได้ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนิน เปิดศูนย์ศิลปาชีพบางไทร และได้ทรงปล่อยลูกกุ้งชุดแรก ที่ท่าน้ำหน้าศูนย์ศิลปาชีพบางไทร ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา กรมประมงได้จัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ ณ ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรอย่างต่อเนื่องทุกปี โดยได้ดำเนินการเพิ่มผลผลิตกุ้งก้ามกรามในแม่น้ำเจ้าพระยา เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของผลผลิตกุ้งก้ามกรามในแม่น้ำเจ้าพระยา โดยการผลิตและปล่อยลูกพันธุ์กุ้งก้ามกรามลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ทำให้ปัจจุบันกุ้งก้ามกรามในธรรมชาติเพิ่มปริมาณมากขึ้น ราษฎรที่อาศัยในชุมชนที่ตั้งอยู่ตลอดแนวสองฝั่งลำน้ำ ได้อาศัยทรัพยากรสัตว์น้ำเพื่อการยังชีพและสร้างรายได้ โดยเฉพาะชาวประมงที่มีอาชีพหาปลา ตกและงมกุ้งก้ามกราม ต่างได้พึ่งพาอาศัยเพื่อหล่อเลี้ยงครอบครัว เป็นการสร้างอาชีพและรายได้ให้กับราษฎรที่อาศัยอยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ได้ทรงฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ เป็นโครงการในพระราชดำริที่ชาวบ้านแถบนั้นเรียกกุ้งก้ามกรามที่จับได้จากแม่น้ำเจ้าพระยาว่า กุ้งสมเด็จ